สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Walk with BIC เฉิงตูกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ BIC เฉิงตูยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ซานซิงตุย วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวของกล่องปริศนากันต่อ จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ ความเดิมตอนที่แล้ว BIC ได้นำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจกล่องปริศนา ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในหมู่ผู้บริโภควัยรุ่นชาวจีน ที่นิยมซื้อผลิตภัณฑ์เชิงวัฒนธรรม ทางพิพิธภัณฑ์จึงออกแบบกล่องปริศนาตามกระแสความต้องการของผู้บริโภค เช่น กล่องปริศนาชุดที่รวมเอาวัฒนธรรมของมณฑลเสฉวน และวัฒนธรรมของซานซินตุยเข้าไว้ด้วยกัน และนี่คือกล่องปริศนาอีกชุดหนึ่ง ภายในกล่องมีโบราณวัตถุให้สุ่มเลือกทั้งหมด 6 แบบ ได้แก่ 1. รูปปั้นทองสำริด 2. หน้ากากทองสำริด 3. นกทองสำริด 4. นกทองสำริดสีทอง 5. หน้ากากสีทองหัวแบน 6. หน้ากากสีทองหัวกลม ซึ่งนกทองสำริดสีทองเป็นตัวที่สุ่มได้ยากที่สุดในบรรดาโบราณวัตถุทั้ง 6 แบบ มีโอกาสเพียงแค่ 1 ใน 60 เท่านั้นครับ ชุดนี้ทางพิพิธภัณฑ์ขายไปแล้วประมาณ 10,000 กล่องครับ BIC ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่กำลังเลือกซื้อกล่องปริศนาชุดนี้ เรามาฟังบทสัมภาษณ์กันครับ คุณคิดอย่างไรกับกล่องปริศนาของพิพิธภัณฑ์ครับ
พิพิธภัณฑ์นี้ดังมากในเสฉวน และกล่องปริศนานี้จำลองเอาโบราณวัตถุที่กำลังได้รับความนิยมมากในขณะนี้ค่ะ
ทำไมนักท่องเที่ยววัยรุ่นชื่นชอบสินค้าเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ครับ
การเข้าใจประวัติศาสตร์ทำให้เราสามารถคาดเดาอนาคตได้ เราเกิดเป็นคนจีนต้องเข้าใจประวัติศาสตร์จีนค่ะ
คุณคิดอย่างไรกับราคาของกล่องปริศนา
ก็โอเคนะคะ ราคากล่องละ 70-80 หยวน ไม่แพงจนเกินไป เป็นราคาที่พอจ่ายไหวค่ะ
และนี่คือกล่องปริศนาจำลองการขุดโบราณวัตถุที่มาพร้อมพลั่ว ค้อนขนาดเล็ก และแว่นตาสำหรับจำลองการขุดโบราณวัตถุ เป็นอีกหนึ่งชุดที่สร้างสรรค์มากๆครับ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีขายไอศกรีมแกะสลักรูปโบราณวัตถุด้วยนะครับ ซึ่งไอศกรีมแกะสลักนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจสร้างสรรค์เชิงวัฒนธรรมที่วัยรุ่นชื่นชอบ ไอศกรีมของที่นี่มีทั้งหมด 3 รส ได้แก่ สีเขียว รสชาเขียว ถูกตั้งชื่อว่ารสทองสำริด สีน้ำตาล รสช็อกโกแลต ถูกตั้งชื่อว่ารสดิน ซึ่งสองรสชาตินี้เป็นรสชาติที่ทุกคนชื่นชอบ และสีม่วง รสดอกสีตรัง ถูกตั้งชื่อว่ารสปริศนา ซึ่งรสชาตินี้หาไม่ได้ทั่วไปตามท้องตลาด การตั้งชื่อที่ดูแปลกใหม่ สร้างสรรค์ และการรังสรรค์รสชาติ โดยเลื่อนรสหายาก เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ทางการตลาดที่ดึงดูดความสนใจของผู้ซื้อให้มาลองชิมไอศกรีมรสปริศนานี้ ปัจจุบันกล่องปริศนาและสินค้าสร้างสรรค์เชิงวัฒนธรรม เป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมในตลาดจีน สำหรับผู้ประกอบการไทยที่ต้องการเปิดตลาดจีน ควรศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคและทิศทางของตลาดจีน โดยอาจพิจารณานำแนวคิดที่สร้างสรรค์ของกล่องปริศนา หรือไอศกรีมรสปริศนาไปเป็นตัวอย่างในการต่อยอดผลิตสินค้าที่มีความแปลกใหม่ น่าตื่นเต้น สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมไว้ด้วยกัน ซึ่งน่าจะช่วยสร้างจุดขายใหม่ให้กับสินค้าได้